เดี๋ยวเราไปดูว่าตัว3แม่งฟุกยังไงเดี๋ยวเราดูตัว2ก่อนตัว2ก็ยังมีจุดบอดแต่ดียังแก้ได้ทัน เนี่ยอันเนี้ยคือน่ากลัวแล้วทุกคน ดี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม ChildPe นะครับเอาละฮะตอนนี้ก็จะมาพามาย้อนดูจุดผิดพลาดของผมกันว่าแข่ง FC ไม่ควรที่จะให้มันเกิดขึ้นนะทุกคน ก็มาดูกันที่ตัวแรก ตัวแรกสู้กับตัวไหนไปวะ น่าจะสู้กับตัวแรกไปนะทุกคนตัวแรก มันยังดีนะที่ยังจบยกหนึ่งแต่ก็เกือบตายเลยทุกคนจริงๆ จุดที่พลาดมากเลยรู้สึกจะ2ตัวนะในรอบนี้ รู้สึกตัวนี้น่าจะ ยังไม่ใช่ประเด็นแต่ ไคมิล่าเนี่ยโอกาสจบยกหนึ่งได้มี ถ้า skill step ได้โอเคก็คือจบยกหนึ่งได้สบายทุกคน แต่ถ้า ช่วงเกาะพลาดเนี่ยคือจบเลยนะยก2แน่นอน รู้สึกอันนี้รู้สึกจะแก้ได้2อย่างก็คือต่อยให้เกาะแตกกับใช้เมกะพันสวนรอบเนี่ยคือดวงดีมากเลยหลบแล้วต่อยเกาะแตกทุกคน รอบนี้ดวงดีมากไอตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้นะดวงดี มันก็ดวงดีทุกตัวด้วยแหละ จบยกหนึ่งได้ก็บุญตูดมากแล้ว ช่วงมีเมกไออะไรนะ hyper เนี่ยก็คือจะไม่ใช้นะทุกคนรอ เกาะตรงข้ามมาด้วยถ้าเกาะมาปุ๊บก็งัดเกาะแตกได้สบาย ถือว่ารอบนี้ทำเวลาได้ ดีพอสมควร ถึงจะ ไม่ทำให้เกาะแตกก็มีเวลายื้อประมาณ14วิก็เหลืออีก6วิก็ 49,000 ก็น่าจะสบายทุกคน ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าตัดโอกาสได้เลยก็เมกะพันงัดเข้าไปเลย ถือว่าตัวแรกยังไม่มีอะไรแต่ตัว2เนี่ยเริ่มจะมีประเด็น เจอจุดพลาดแต่ก็ไม่ได้พลาดมากแต่ตัว3เนี่ยพลาดอย่างแรงเลยทุกคน ดีที่แบบ ฟุกเกิน พูดจริงๆว่าฟุกมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าตัว3แม่งฟุกยังไงเดี๋ยวเราดูตัว2ก่อนตัว2ก็ยังมีจุดบอดแต่ดียังแก้ได้ทัน ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองน่าจะเป็นตัวหมัดเทวะนะทุกคนตัวนี้ หมัดค่อนข้างน่ากลัวนะทุกคนด้วย damage ที่มันมีถือว่า เยอะมาก แต่ซึ่งมันแค่เลเวล10ก็ถือว่ายังไม่โหดร้ายเท่าไหร่ แต่สิ่งที่โหดร้ายก็คือโดนเมกะพันซ้ำซากเนี่ย อันนี้โหดร้ายแล้วเจอกับ อย่างเช่นนะไวสเต็ปอย่างเงี้ยเมกะพันนี้มากับไวสเต็ปนี่เครียดเลยนะ วิธีแก้ของหมัดนี้ก็คือ เราอย่าให้เลือดเหลือปิ่มๆอ่ะคือควรที่จะให้เลือดหมดหลอดแล้วเราปั๊มขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เลือดเต็มหลอดก่อนจะเจอ เมกะพันนี้เมกะพันนี้รู้สึกจะ หลบยากที่สุดแล้วในเกมนะหลบยากที่สุดแล้วจริงๆหมัดขวาหมัดแรกแล้วก็อีก6หมัดสุ่มถือว่าเป็นหมัดที่หลบยากมากแล้วหมัดแต่ละหมัดที่ออกมารู้สึกน่าจะเป็นพวก หมัดแยบหมัดฮุกอะไรเต็มไปหมดเลยแต่วิธีแก้ของผมก็คือหลบหมัดแรกอ้าวไม่ทันว่ะ ลืมอ้าวใช่รอบแรกน่าจะไม่ทันน่าจะเป็นรอบ2ที่แก้ได้ คือถ้าโดน2หมัดเนี่ยก็คือควรรีบยอมตายนะทุกคนอย่าไป ยื้อให้มันไว้สเต็ปมาแม่เลือดเหลือติ่งๆนี่ก็น่ากลัวจริงๆ ดูขนาดเลือดแบบหลอด hyper เหลือปิ่มๆอ่ะยังกดได้อ่ะทุกคนปกติส่วนยากนะที่จะกดได้เพราะหมัดหัตถเทวะเป็นหมัดที่เร็วมากบอกเลย วิธีแก้ก็คือหลบหมัดแรกแล้วต่อด้วย Mega Punch เนี่ยคือถือว่าสบายแล้วแต่ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช้ Mega Punch สวนนะ ก็อาจจะเลือดเหลือปิ่มๆแล้วก็ ถ้าเจอกับ White Step ก็น่าจะงานเข้าอ่ะทุกคน วิธีแก้คือถ้าเจอ White Step ก็ ยอมตายรอบแรก รอลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้จะชัวร์กว่า ส่วนตัวที่3เนี่ย บอกเลยว่า แม่งเกือบโดน White Step อ่ะทุกคนดีที่ไม่ใช่ White Step อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น จริงๆหมัดฮุกเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอ White Step นั้นแม่มาตัวนี้มาเจอชักจอนี่ ถือว่าบุญมากเลย เกือบตายแบบงงๆ ตัวเองก็สับเพ่าด้วยแหละยอมรับ เนี่ยนะทุกคนเลือดเหลือปิ่มๆเนี่ยอย่าให้เลือด <laughs> ไว้สเต็ปมาก่อนนะต้องคือ ยอมทิ้งไปก่อนเลยแต่นี่รู้สึกน่าจะปล่อย ไม่ได้ยอมทำการแบบ ลุกขึ้นมาใหม่นะอันเนี้ยก็คือเสียวๆวับวับอยู่ แรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะไม่เจอไว้สเต็ปก็ได้ดีโชคดีไม่เจอ ดูนะทุกคนเลือดแค่เนี้ยควรที่จะยอมล่วงก่อนนะอย่าเพิ่งไปงัดจนมันล้มนะ เนี่ยพอมันขึ้นรอบสองเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัว เนี่ยอันเนี้ยคือน่ากลัวแล้วทุกคน ดีที่มันเป็น Shark Jaw ถ้าเป็น White Step ดูสภาพ อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปเก่านะทุกคนก็ดู White Step มาเลือดเหลือเต็มๆนะแล้วโดน Mega Punch เงิบเลยนะอย่างเงี้ย ดีที่มันเป็น Shark Jaw คือบุญมากๆทุกคนไม่งั้นก็แพ้แล้วด้วย แหมเกือบสีมงเทงแล้วทุกคน ก็ชนะไปใสๆก็เกือบล่วง ไม่ได้เกือบล่วงเพราะ เสียแต้มจบยก2นะนู่นเกือบล่วงเพราะสู้ไม่ได้ตัวหนึ่ง อันนี้นะฮะก็เป็นจุดบอดที่อย่าให้พลาดนะทุกคน เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้ด้วยกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ